วิวัฒนาการทางการแพทย์แผนไทย ในปีพุทธศักราช 2371 โดยนายแดนบีชบัตเลหรือหมอบัตเล และคณะมิชชันนารี ช่วงเวลานั้นได้เกิดการป้องกันโรคติดต่อขึ้นเป็นครั้งแรก และประสบความสำเร็จเป็นอย่างดี ในสมัยรัชกาลของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 แม้ว่ายาฝรั่งจะใช้ได้ผล หายจากไข้เจ็บจริง แต่พระองค์ทรงเป็นห่วงอย่างยิ่งว่ายาแผนไทยจะหมดไปจากสังคม ในส่วนพระองค์แล้วนั้น ทรงโปรดยาแผนไทยมากกว่า จึงมีพระราชกระแสรับสั่งให้รณรงค์คงไว้ซึ่งวัฒนธรรมการใช้ยาสมุนไพรไทย อย่างน้อย เริ่มที่คนรุ่นเก่าก็ยังดี ในขณะเดียวกัน นายมีเกษมสุวรรณหรือหมอมีในสมัยนั้น ผู้มีความรู้ความชำนาญด้านสมุนไพร และศึกษาบางส่วนจากวัดพระเชตุพน รับราชการตำแหน่งผู้ปรุงยาประจำกองโอสถศาลา ได้ทำตามแนวทางพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวในเรื่องการใช้สมุนไพร จนกระทั่งในปีพุทธศักราช 2441 นายมีได้ลาออกจากราชการ มาเปิดกิจการส่วนตัวภายใต้ชื่อ ห้างขายยาบุญมีดิสเปนซารีที่ถนนกรุงเกษม ตรงข้ามสถานีรถไฟหัวลำโพง ก่อนจะย้ายไปตั้งที่สามแยกต้นประดู่ หรือสามแยกหมอมีถนนเจริญกรุง เดิมทีโรงงานผลิตและปรุงยาจะอยู่ที่หลังบ้าน แต่ปัจจุบัน โรงงานได้ย้ายไปตั้งที่นิคมอุตสาหกรรมบางปะอิน มีความทันสมัย สิ่งแวดล้อมในพื้นที่ทำงานและพนักงาน เป็นไปตามข้อกำหนดของ GMP สร้างสรรค์ผลิตภัณฑ์ขึ้นทะเบียนที่ได้รับความไว้วางใจ มาเป็นเวลายาวนาน เช่น ยาอุทัยหมอมี ยาตรีนิสิงเหหมอมี ยานัดหมอมี และยาปัทวีหมอมี สืบสานต่อจนถึงปัจจุบัน